มีความต้องการของตลาดสูงมากนะครับ จะมีกี่แสนกี่ล้านตันนะครับ มีคนอ้าแขนรอซื้อเงินสดตลอด เพราะว่าเกล็ดเพชรหรือว่าเกล็ดพลาสติกตัวนี้เขาเอาไปทำเส้นใยโพลีเอสเตอร์ กลุ่มบริษัทรักษ์ หกเก้า นะครับทำธุรกิจ รีไซเคิลพลาสติกและเครื่องจักรที่ใช้ในธุรกิจรีไซเคิลพลาสติกนะครับ บริษัทรักษ์ หกเก้า มีประสบการณ์ในเรื่องของการรีไซเคิลพลาสติกมา ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ ยี่สิบ นะครับ นั่นนี่รวมถึงก่อนที่จะจัดตั้งบริษัทนะครับ ซึ่งเริ่มแรกของบริษัทเราเนี่ยเราทำการรีไซเคิลพลาสติกนะครับ เป็นธุรกิจรีไซเคิลพลาสติกอย่างที่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงมีประสบการณ์ตรงในการที่ จะเห็นจุดด้อยเห็นจุดเด่นของการทำธุรกิจรีไซเคิลนะครับ จึงเป็นที่มาว่าเราจะทำธุรกิจรีไซเคิลอย่างไรให้มันง่ายให้มันสะดวกนะครับ เราก็จึงคิดค้นเครื่องจักรกลชุดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ใครๆก็แล้วแต่ที่จะมาทำธุรกิจรีไซเคิลทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ผลิตผลที่ออกมาเนี่ยก็จะมีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ผลงานตัวนี้มีชื่อว่า ชุดเครื่องจักรรีไซเคิลพลาสติกระบบอัตโนมัตินะครับ หรือเรียกว่า Autoline นะครับสำหรับ การ ทำพลาสติกที่เป็นขยะพลาสติกออกมาเป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบให้กับอุตสาหกรรมอื่นๆได้ต่อไปนะครับ สมัยก่อนการรีไซเคิลพลาสติกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายยุ่งยากใช้คนเยอะนะครับลำบากนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเรามีขยะ หรือขวดพลาสติกขวดนึงนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือการนำเอาฉลากออก นะครับ เอาอย่างไรล่ะเอาออกอย่างไรเขาก็ต้องต้องใช้คนเอามีดมานั่งกรีดคนหนึ่งคนกรีดได้ประมาณสักร้อยกว่ากิโลนะครับอู้บ้างไม่มาบ้างอะไรบ้างมันก็จะทำให้ขวดไม่ได้กรีดฉลากมันก็ไม่สามารถที่จะบดล้างทำเป็น ผลิตภัณฑ์ได้มันก็เลยกลายเป็นว่า ธุรกิจนี้ก็จะต้องพึ่งพาบุคลากรหรือว่าคนกรีดฉลากเป็นสำคัญนะครับ ฉลากนะครับเนี่ยฮะ เราสามารถเอาออกจากขวดได้นะครับ เราก็มาคิดว่าถ้าเราไม่ใช้คนล่ะ เราใช้เครื่อง จะดีกว่าไหมนะครับ เราก็ได้เป็นชุด ปอกฉลากมาอย่างด้านหลังผมเนี่ยนะครับ ซึ่งก็สามารถปอกฉลากออกได้โดยที่ใช้คนน้อยนะครับ กำลังการผลิตต่อวันก็มากนะครับ สมัยก่อนปอกฉลากไม่พอ จะต้องเอาฝาออกอีก เอาหลอดออกอีกนะครับ ฝากับหลอดไม่ยากหรอก สิ่งที่ยากที่สุดมันคือ แหวนคอเนี่ยนะครับ โอ้โห กว่าจะใช้มีดสกิดออกมันนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนหนึ่งคนเอาฉลากออกด้วย เอาแหวนออกด้วย เอาฝาออกด้วย เอาหลอดออกด้วย มันเลยกลายเป็นว่าทำได้น้อยนิดเดียวเองนะครับ ต้องใช้คนจำนวนมากเลย มันถึงจะได้วัตถุดิบต่อวันมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจหนึ่งธุรกิจก็จะต้องมีคนหลายสิบคนนะฮะ ซึ่งก็เป็นการที่จะวุ่นวายมาก เราก็เลยมาคิดค้นเครื่องจักรที่สามารถ